สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทางแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงปัญหาของเรื่องหัวจับดอกสว่านแบบมือบิดหรือว่าแบบ keyless chuck นะครับหรือว่าเรียกอย่างว่าแบบเสริมเร็วนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยเวลาซื้อสว่านไร้สายนะครับมาใช้งานเนี่ยบางทีก็จะเจอปัญหาเรื่องเวลาเราเอาดอกสว่านเนี่ยใส่ที่หัวจับดอกสว่านแบบมือบิดนะครับผมเมื่อบิดเข้าล็อกแล้วเนี่ยเราต้องการจะบิดให้แน่นแต่ว่าพอบิดไปเนี่ยตัวหัวจับกับตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะวิ่งหมุนตามกันนะครับผมซึ่ง บางรุ่นก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะไม่เป็นแบบนี้ครับคือตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะไม่หมุนตามนะครับผมอย่างตัวอย่างของ ที่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ สองตัว ด้านนี้นะครับผมนี่คือเมื่อจับได้มอเตอร์หมุนตามนะครับผมแต่ว่าสองตัวนี้นะครับผมมอเตอร์ไม่หมุนตามเมื่อเราจับดอกเนี่ย ตัวบิดล็อกเนี่ยบิดได้แน่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตัวนี้ครับผมเอาดอกใส่อย่างเงี้ยนะครับนี่ เมื่อบิดล็อกพอประมาณแล้วเนี่ยมันมอเตอร์มันหมุนตามเลยครับหมุนตาม ตัวหัวจับนะครับทำให้จับได้แค่นี้นะครับผมเมื่อเวลาเจาะแล้วมันก็จะคลายตัวออกมานะครับก็เกิดปัญหา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เมื่อพอหมุนเข้าล็อกแล้วพอจะบิดให้แน่นขึ้นนะครับผมมันก็จะหมุนตาม ตัวมอเตอร์เลย นะครับเมื่อเจาะก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดู อีก2ตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็น iMac นะครับผม ซึ่งเมื่อเข้าล็อกแล้วตัวนี้นะครับผมมอเตอร์นะครับไม่หมุนตามเมื่อบิดหัวบิดเนี่ยจะบิดได้เข้าล็อกแน่นเลยนะครับผมนี่ตัวนี้จะไม่มีปัญหา นะครับผม เมื่อเจาะก็ทำให้หัวจับเนี่ยมันไม่หลวม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวที่4เนี่ยเป็นของดูราบิลนะครับตัวนี้ดีมากเลยราคาถูกแต่ดีมากนะครับหัวจับเนี่ยจับได้แน่นมากเลยนะครับผมไม่หมุนตามมอเตอร์ด้วยนะครับผมสามารถบิดได้แน่นเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ เนี่ยซึ่งในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของหัวจับดอกสว่านที่เมื่อจับแน่นแล้วเนี่ยตัวมอเตอร์หมุนตามนะครับผมในเบื้องต้นเราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ วิธีแก้เบื้องต้นก็ไม่ยากนะครับเมื่อเราเอาดอกสว่านนะครับผมใส่ที่หัวจับแล้วนะครับพอมันเริ่มแน่นแล้วนะครับผมให้เราทำการบิดล็อกเนี่ยมันจะมี2ตัวที่แยกกันได้นะครับผมให้เราบิดสวนทางกันนะครับบิดตรงหัวข้างบนเนี่ยนะครับผม บิดสวนทางกันแบบนี้นะครับผมนี่ มันก็จะแน่นเลยนะครับผม มันจะหมุนตามมอเตอร์ก็ไม่เกี่ยวแล้วครับเพราะว่าหัวจับเนี่ยมันล็อกด้วยกันแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตัวนี้ครับผม เมื่อเราเอาดอก ใส่เข้าไปที่หัวจับนะครับผมนี่เราก็เอามือจับด้านหลังอันหนึ่งด้านหน้าหนึ่งแล้วก็บิดสวนทางกันอย่างนี้ครับผมนี่ มันก็จะเข้าล็อกนะครับผมนี่ อันนี้ก็แน่นเหมือนกัน นะครับก็ใช้ได้นะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบเบื้องต้นทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจับอย่างนี้แล้วนะครับเมื่อเจาะแล้วเนี่ยยังรูดอยู่ก็ลองใช้ดอกแบบนี้ดูนะครับผมเป็นดอก แกนหกเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับผมก็ทำให้เรา จับหัวจับเนี่ยได้แน่นขึ้นนะครับผมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้แกนหกเหลี่ยมแล้วยังไม่สามารถแก้ปัญหาเมื่อจับแล้วเนี่ยหัว จับดอกมันยังมีการคลายตัวอยู่นะครับผมเราอาจจะต้องทำการเปลี่ยนหัวจับดอกสว่านนะครับผมเพราะว่าหัวจับที่มากับเครื่องเนี่ยอาจจะเป็น ไม่ดีนะครับผมอาจจะเป็นยี่ห้อไม่ดีอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องซื้อหัวจับที่มียี่ห้อดีๆเนี่ยเอามาใช้แทนนะครับผมส่วนเมื่อเวลา เราเอามาใส่แล้วเนี่ยตัวมอเตอร์มันจะหมุนตามนะครับผมตรงนี้เราอาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นที่ระบบของตัวเครื่องนะครับผมแต่ว่าเราก็ใช้วิธีการบิดแบบที่ผมสาธิตให้ดูนะครับผมถ้าแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าสว่านที่นำมาให้ดู4ตัวเนี่ยผมก็ใช้ที่ช็อปทำงานนะครับผมก็แก้ไขปัญหาแบบนี้ครับโดยการใช้บิดก็ใช้งานได้โดยปกติดีนะครับผมนี่ก็อยากจะมาแนะนำการแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆนะครับในเบื้องต้นเพื่อนๆก็ลองใช้แบบนี้ดูหรือว่าจะเปลี่ยนหัวจับดอกสว่านเป็นแบบ จำปาอย่างนี้ก็ได้นะครับคือใส่เข้าไปแล้วก็ขันตัวนี้ก็จะล็อกแน่นมากๆเลยนะครับถ้าใคร รู้สึกว่า อยากจะเปลี่ยนจากหัวแบบนี้เป็นจำปาก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนเลยนะครับผมแล้วเราก็เลือกหัวให้ถูกกับเบอร์ของตัวเครื่องนะครับ10มิล13มิล16มิลอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกให้ถูกแล้วก็นำมาใส่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เหมือนกันนี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาแบบเบื้องต้นนะครับผม เพื่อนๆท่านใดที่เจอปัญหาก็ลองนำวิธีการที่แนะนำในคลิปนี้ไปแก้ไขกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ